เมื่อกี้นะครับตอนที่เราเล่นโหมดสไปเดอร์แมนมันก็จะมีสาม skin ที่เราเลือกนะครับ skin ของอ่าสไปเดอร์แมนตัวหญิงนะครับผมสไปเดอร์แมนแวมไพร์แล้วก็สไปเดอร์แมนตัวสีดำพระเอกนะครับคนชอบ skin ไหนเม้นมาคือพี่ชอบทุกตัวครับแม่งเท่อยากเป็นสไปเดอร์แมนอยู่ครับโอ้เข้าเกมมาทุกคนครับอุ้ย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 เจ๊ตัวนี้พี่ชอบมากนะครับเป็นสไปเดอร์แมนแวมไพร์นะครับตัวนี้แรกพี่นึกว่าจะเป็นพระเอกนะครับพี่ชอบมากอันนี้เนี่ยพระเอกในใจพี่เลยอันนี้รางวัลการเข้าเล่นนะครับโอ้โหรางวัล
Okay.
login ก็มีว่ะแล้วทำยังไงต่อวะสิบวิครับสิบวิโอ้ยเราเลือกนะครับผมของพี่เลือกเป็นพระเอกเลยครับอ่ะเอ้าไม่เป็นสาวแมงมุมแล้วไงต่อวะทีนี้เริ่มเกมแล้วครับผมยังไงต่อวะวู้ฮู้ อะไรนี่อะไรวู้ฮู้อะไรคะ เออ ยังไงต่อ อะไร อย่าง อ๋อนี่เป็นการแข่งอันดับกันนะครับทุกคนครับ ว้าว ว้าวแล้วยังไงต่อทีนี้แข่งกันห่วงใยแล้วยังไงต่อ แล้วก็โหนนะผมอูดแก้วอ๋อตอนนี้เราอันดับหกแล้วเว้ยทุกคนครับเราอันดับหกแล้วเว้ย อู้เอาก็ยากอยู่นะทุกคนนะใครที่อันนี้เป็นเกมแรกนะครับเราจะจบอยู่ที่อันดับเท่าไหร่วะดูกันนะทุกคนซักใยไปก่อนนะครับขอบคุณที่มีเยื่อใยให้กันนะครับทุกคนครับ นี่นี่มาเว้ยเจอเจอเจออุ้ยมันมันมันยิงใยใส่เราว่ะบังอาจมากไอ้แวมไพร์ บังอาจมาก ฝุ่ยฝุ่ยไฟ ฝุ่ยฝุ่ยไฟนะครับอันนี้มีการเก็บ stack วิ่งไวหรือเปล่าทุกคนเก็บ stack แล้ววิ่งไวขึ้นนะครับแล้วเราก็โหนใยไปเราก็เก็บเหรียญได้นะครับตอนนี้นะครับแปมมาดวงอันดับหกนะก็ถือว่ามีหมุนนี้นะนะครับน่าจะเป็นการแข่งแค่ห่วงใยนะครับทุกคนครับไม่มีอะไรมากเก็บวิ่งครับเราเก็บวิ่งครับอ๋อใยเราหมดแล้วทุกคนครับ เดี๋ยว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 ใยไปครับไอ้นี่แม่งเก็บใยหมดเลยไว้เนี่ย ซักใยซักใยไม่ได้ละงงมากฉันงงมากนะหมดนี้เล่นอะไรนี่เฮ้ยนี่แม่งเก็บไปแบบไม่แบ่งปันเลยอะ เกมนี้พุ่งได้นะครับพัดมาบักนี้ไหมใจไปครับจากนั้นเราก็ปึ๊บ โอเคแล้วมันก็จะซ้ายกับขวาเราก็พุ่งไปอย่างนี้ก็ไปเก็บใยก่อนนะ โทษทีครับรอบนี้พี่ขอนะจ๊ะพี่อยากได้ skin ตัวพระเอกอยู่นะไปเลยไปเลยเป็นการลองเล่นโหมดใหม่นะครับโอ้ยากเถอะวะเดี๋ยวเราพุ่งได้ครับทุกคนตอนนี้เรามี stack พุ่งแล้วเก็บวิ่งโอเคแล้วก็พุ่งได้โคตรเฟี้ยวโอเคครับเป็นการแข่งทั้งหมดสามรอบนะครับตอนนี้แปมวัดดวงอันดับห้าว่ะเราอันดับห้าครับตอนนี้ พักไปครับ อันดับสี่ครับทุกคนครับ โอ้โหทางผิดทางผิดทางเฮ้ยโดนนำไหมนี่โดนนำไหมนี่เฮ้ย เอ้าอันนี้คืออะไร โอ้ยตกมาเอ้ามังมังอาจมากครับไอ้นี่ไปครับเราชักต่อครับชักต่อแต่ชักช้านะครับชอบชักเร็วๆนะเข้าเส้นชัยเวลานับมีคนเข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่อันดับห้าก็ยากมากนะสำหรับพี่ก็เล่นยากมากนะครับอันดับสี่ครับผมถ้าเกิดมันติดอะไรถ้าเกิดมันเอ้าอู้เราโดนเขาเราโดนเขาซักใยใส่เหรอวะทุกคนครับตอนนี้เป็นตัวร้ายมึงใช่ไหม ซักไปอู้หู เอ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  อินเซเซอาเกโปรเจกต์นี่โดนสกัดดาวลุ่งโอ้เรา โอ้อันดับห้าครับเข้าเส้นชัยแล้วยากแถววะอันดับห้าแล้วเราแล้วเราจะได้อะไรครับอ๋อเกมก็จะจบอย่างนี้แล้วยังไงต่ออันดับหนึ่งได้อะไรอยากรู้ว่าอันนี้คืออันดับหนึ่งได้อะไรครับจบไปแล้วนะครับใครที่อยากจะลองเล่นนะครับก็ กดมาที่เมนูนะครับผมแล้วก็เลือกตรงตามตัวสไปเดอร์แล้วกดดาวน์โหลดแพ็กเกจให้เรียบร้อยนะครับโอ้ยนี่ไงมาแล้วนะครับสำหรับสไปเดอร์แมนนะกระเป๋านะครับ collab เกมก็ skin ของเอเลี่ยนเขียวนะครับโคตรเฟี้ยวนี่ครับทุกคนครับอันนี้เนี่ยเล่นสามครั้งได้เลยนะครับ skin นี้เล่นชักใยสามครั้งได้ไปเลยนะครับ ทำไมเดี๋ยวนี้เราเวลาเล่นสร้างห้องอะไรเงี้ยนะครับเจอแต่แบบนี้วะนี่เท่าที่พี่ลองสังเกตจากตอน stream นะครับลองควงนะครับ ออกมาเลยละกันมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เว้ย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 ตกลูกซองรอเราด้วยว่ะ เว้ย เอ้า ยังไม่หัวนะเครื่องยังไม่ติดแต่เจอวิชาการลุกแบบโหดนะครับผมแบบปึ๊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 บทองเลื่อนขั้นว่ะโอ้ยซองแมงป่องไหนขอโชว์หน่อยนะฮะซองอัพสามเอามาเล่นไฮไลท์ถือว่าได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเวลหนึ่งนะครับผมถ้าเป็นแต่งหนึ่งอย่างเงี้ยอย่าอย่าเลยนะทุกคนนะแต่งหนึ่งแต่งสองไม่ค่อยดีครับต้องแต่งสามเท่านั้น มี stack เสริมเข้ามาด้วยเข้าหลังนะ อุ้ยเป็นการฉกว่ะเป็นการฉกว่ะ ฉกไปสอง นี่ครับโดนฉกสามที โอเคครับพี่น่าจะเล่นซองแมงป่องเล่นนี่แหละหนึ่งหนึ่งนะทุกคนนะครับถ้าเห็นหนึ่งหนึ่งปืนอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับ
Okay.
เรา มีพลังงานใกล้จะหมดแล้วครับ ตกไปหนึ่งที ตกสองทีไม่เข้า ตกรอบสามเรียบร้อยครับตกแค่สามรอบแค่นั้นแหละรู้เรื่อง เกมนี้พี่บอกเลยว่ากินไข่ต้มนะครับน้องเกมนี้กินไข่ต้มแล้วกันหกศูนย์เป็นอย่างต่ำเดี๋ยวเกมนี้พี่ เอส วี ดี แล้วกันนะครับลองอะไรใหม่ๆบ้างเรามาครับทุกคน
Okay.
ตัวซ้าย ปัง ผู้มาจากอนาคตนะครับวันนี้ไม่ มีแต่ฉากตึงๆฉากคมๆว่าทุกคนจับอะไรมันก็คมไปหมดไหมเอาอะไรดีวะอันไหนที่ไฮอะไรได้อะพี่เอาหมดนะสไนละกันเดี๋ยวโชว์ของหน่อยครับสไนหัวสไนหัว มาครับ วิธีการหนึ่งหนึ่งยิงหัวนะครับนี่ต้องต้องยิงไปก่อนอ่ะต้องยิงแบบสับอ่ะ อย่ายิงแบบลิงนะครับงั้นโอกาสสไนโดนหัวนี่น้อยมากนะครับ ยิงไปเลยนะทุกคนนะ เราจะไม่แบบเอาลิงเอานะครับ เข้าตัวครับผม เข้าตัวคือเข้าตัวครับต้องวางระดับหัวครับ วางระดับหัวอย่างเดียวมา มา อุ้ยยังครับ ยังครับโอ้โหโอ้โห กี่ตัวไป โยนออกไปครับผม หมุนอย่างเดียวครับเป้าหมายเราสไนหัวนะ อุ้ยหัว ตอนนี้พี่หกศูนย์รีบจบครับไม่ไม่มีพลังมาเล่นต่อละนั้นพี่จะรีบจบแล้วกันสไนพี่ไม่โชว์แล้วครับเอาเป็นว่าช่วงนี้นะครับผมพี่ก็ต้องฝึกหนึ่งหนึ่งนะทุกคนนะครับเดี๋ยวถ้ามีคอนเทนต์พี่ว่าจะกลับมาทำคลิปหนึ่งหนึ่งอยู่นะ ว่ามีใครคิดถึงหรือเปล่านะครับ Desert ไม่มีนะครับห้องนี้ไม่มี Desert ให้ซื้อมาเล่นนะงั้นพี่โชว์ไปละ พี่ออกซ้ายแล้วกัน อุ้ย แรงขนาดนี้ยังไม่ลงเว้ย ฮัลโหลตัวเองเป้าหมายพี่ไข่ต้มนะ ปาดว่ะยังรอด เอาขอตกไปข้างล่างเหรอ เว้ยสเต็ปนอนสเต็ปนอนว่ะโคตรเอา แม่งเอ้ย เดี๋ยวรอบนี้สองคู่สองคู่รีบจบเลยครับไปไหนแล้วเนาะ ไปข้างหลังเฮาว่ะ เฮ้ย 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 จบไปแล้วนะครับกับการที่แบบว่ากลับมาฝึกเล่นลองเล่นหนึ่งหนึ่งของพี่นะก็รู้สึกว่าใกล้จะเข้ามือแล้วนะครับเดี๋ยวขอพี่แบบไปขัดเกลาฝีมือที่พี่เคยทำคลิปไปก่อนนะทุกคนนะน่าจะมาแจ้งเกิดอยู่นะครับจะหาคอนเทนต์หนึ่งหนึ่งทำให้ทุกคนดูอยู่นะทุกคนฝันไล่เห็นผีฝันดีก็เห็นผีครับเจอกัน